ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม มาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับรายการ NewKunG Channel นะครับโอเค มัน part นี้เราจะมาทำอะไรกันดี สร้างบ้านเลยปะล่ะ ว่าจะหาของเตรียมสร้างบ้านดี หาของก่อนแล้วกัน เนาะ แล้วโต๊ะครับมันก็รอ โอเค ก็มีคนมาคอมเมนต์ใน Facebook นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เมนตินะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็น ไอ้นี่นะครับผม เป็นไรวะไอ้นี่ นะครับ โอเค แล้วก็หาของก่อนเลย สร้างบ้าน นะครับ นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่นอนเลย มันยังไม่ง่วงอ่ะ ก็ เลยมาแคสนี่ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้แคสก็เลยมาแคสแม่งวันนี้แหละ ได้ นะครับ ก็รายการนี้ก็จะพูดเพราะบ้าง พูดหยาบบ้างครับผม ก็ หยุดหยวนกันไป หยาบบางโอกาส พูดเพราะบางโอกาสนะครับผม พูด AO โอเค ช่วงนี้ก็ เตรียมตัวหาของไปก่อน แตกคามือเลย ถุย คนละแตกครับ อย่าคิดลึก อย่าคิดลึก แต่คิดให้ยาว อ้าว มันมีอยู่ โอ้โห แล้วอยู่บนเขาด้วย แล้วของก็ เอาเจอผม ของนี่ก็แน่นอน หายาก คิดไงมาทำบนเขาวะเนี่ย ช่างมันเราอินดี้ครับผมไปใส่ใจ โอเค พิญญา พิญญา บลาบลาบลาถุยลองที่ไหนล่ะ โอเค ก็มาทำให้ดิน อยู่ในเท่าๆกันหน่อยนะครับ อยู่ในระดับพอไม่น่าเกลียดอ่ะ ให้ พอสร้างบ้านได้ดูดีคิดยังไงถึงมาสร้างบนเขาก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ขอร้องนะครับผม ซับกันด้วยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องที่ติชมมา ครับผมก็จะเอาไปใช้ เรื่องติชมก็เรื่องติ ก็จะเอาไปแก้ไขนะครับ เธอก็รักเธอก็โลกรักเด็ดแดเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย เหตุอะไรแถวนี้ ฮะ โอ้โหดึกดึกดื่นดื่นจะเปิดอีกนะ ไม่เกรงใจกันเลย โอเค จะสร้างเนี้ย คิดไม่ออก คำว่าฉันจะช่วยรับมันไป โอ้โหน่าจะได้บ้านหลังเล็กแน่เลยเนี่ย สภาพนี้แล้ว ช่างมัน เราอยากได้ไปแคร์ เรามันอินดี้อยู่แล้วนะครับ ตายแน่เลย นี่มันได้ set home เลยนี่หว่า อุ้ย ตาย ไม่น่ารอด สองบล็อกพอปะเนี่ย ไม่รู้ช่างมัน เราได้แค่ เพราะว่าเรา อินดี้ อินดี้เหรอ อินดี้หรือกินขี้ ที่เงียบก็ไม่ มันไม่ค่อยมีอะไรพูดอ่ะมัน กลัวแม่ด่าโดนแม่ด่า เสียงดังโดนด่า นะครับผม เราก็ต้องเกรงใจแม่มาก แต่ได้ข่าวคลิปที่แล้วมึงบ่นแม่ไม่ใช่เหรอ ใช่วะ ไอ้ห่าน นะครับ นี่ก็จะเป็น หรือว่าส่วนเดินเข้ามาทางบ้านเลย เอาไง แล้วแต่เราจะ เราได้ไปแคร์กับเรื่องกลางคืน ไปแคร์แล้วไม่ต้องสน ก็ถุยก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมดึกแล้วเดี๋ยวมาแคสกันต่อพรุ่งนี้เช้าครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับกลับมาต่อเลย ก็จะมาเอาภูเขาออก เอาออกดีไหม ช่าง ขอจบ part เลยละกัน เดี๋ยวค่อยไปอัดไอ้นี่ใหม่เดี๋ยวสร้างบ้านเลย เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกเองก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Do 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 do.